เรามาดูน้องมิ่งมงคลกันนะคะ น้องมิ่งมงคลอายุเพียง2 เดือนเท่านั้นนะคะ กิจวัตรของน้อง น้องก็จะเล่นค่ะ น้องก็จะเล่น น้องชอบเล่นทราย น้องชอบเล่นน้ำนะคะ น้องน่ารักมาก อันนี้คือคุณแม่ของน้อง
ขี่หาล้อผู้เบา ถามคือว่าขี่ล้อหาผู้เบาตัว
เราอยู่ที่หมู่บ้านช้างกันนะคะ น้องตัวนิดเดียว
ขี่ล้อหาผู้เบาครับ โอ้ มีสาวลูกสองนะครับ
สาวลูกสอง
ครับ ไม่เหมือนคุณหรอกคุณไปหาเที่ยวแต่ป่า
ไม่ทำไปไหนเจ๊ไม่เจ๊ก็สาวลูกสองลูกสาม
จับสัมผัสได้ครับ
ไม่พากันไปเล่นน้ำอีกเหรอ
ครับยังครับยังครับวันนี้ไปทำงานครับ
ฝากสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ไปเล่นหลุมทราย อันนี้